สวัสดีค่ะวันนี้ก็ขอเปิดแฟลชนะ คือวันนี้มารีวิวสกุชี่ที่ขายนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรมั่ง ก็ถ้าเกิดว่ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษนะคะ ก็มีเป็นพวกเค้กนะ อันนี้คือรถล้างสต็อกของไม่แท้นะคะ มีเป็นพวกเค้กเลยนะ สีนี้ นะคะ อันนี้นะพวกเค้กนี้นะชิ้นละ15 บาทค่ะ เดี๋ยวมาดูอย่างอื่นกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นโดนัทนะ เหลือชิ้นเดียวนะคะ ชิ้นละ15 บาทเหมือนกันค่ะซาลาเปานะคะ ชิ้นละ20ค่ะ แล้วก็มีเป็นบัชบันนะคะ บัชบันชิ้นละ10 บาทค่ะสโลนะคะ มีหลายหน้าเลยทีเดียว แล้วก็มีเป็นมัชเมลโล่ค่ะ หรือมันโถนะ ราคาชิ้นละ10 บาทเช่นกันค่ะลดล้างสต็อกนะ แล้วก็มีเป็นมาการองค่ะ แล้วก็มีเป็นพวกปังแบบนี้นะ นี่นะ นี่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 อยู่ตามนี้เลย ก็มีมันโถแบบนี้ ค่ะ ก็มีตามนี้เลยนะ แล้วก็ ติดต่อได้ที่ ID เรานะคะ ก็ ID 0883752035 ค่ะ เดี๋ยวจะลงไว้ใต้คำอธิบายนะคะ ก็วันนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ ก็ อันนี้นะ ใครแบบว่าจะซื้อราคาส่งนะคะ ก็ทักมาได้นะ ก็ราคาส่งนะคะ 6 ชิ้นขึ้นไปค่ะ ค่ะ แล้วก็ มีของแถมแน่นอนค่ะ ใครซื้อเยอะก็แถมเยอะ ซื้อน้อยซื้อชิ้นเดียวก็แถมค่ะ วันนี้ก็มีแค่นี้นะ ก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะ บ๊ายบาย